จะเดินตามเพื่อนที่ขายาวๆได้ยังไงน่ะเหรอ มันเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าคุณมีขาที่สั้นจุดขนาดนี้ เคอรี่ชอบการทำผิวให้เป็นสีแทน แต่ไพเปอร์ทำให้ตัวเองเป็นสีแทนได้แค่ท่อนล่างเท่านั้น ยินดีต้อนรับนะคะ เชิญนั่งได้เลยค่ะ เคอรี่นั่งลงไม่ได้ง่ายๆหรอก ไพเปอร์ไม่เข้าใจเลยสักนิด ถือกรรไกรเอาไว้นะคะ ส่วนฉันจะจัดการกับผมของคุณเอง ว้าย ทำอะไรของเธอเนี่ย ช่างทำผมที่ขายาวไม่ใช้มือในการตัดผม ก็ขอบคุณอยู่หรอกนะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า โอ้ย เป็นอะไรของเขากันล่ะเนี่ย ขาที่ยาวๆของไพเปอร์สามารถใช้แทนที่กั้นที่ไนท์คลับได้ เชิญเข้ามาได้เลย ไม่ต้องห่วงไปหรอกจ้า ยังไงซะฉันก็เข้าไปได้อยู่ดี เคอรี่เดินลอดที่กั้นได้อย่างสบายบื้อ การแช่ในน้ำนั้นแสนสบาย แถมยังได้กำจัดขนที่ขาอีกด้วย โฟมโกนขนแค่หยดเล็กๆหยดเดียวก็พอที่จะทำให้ขาของเคอรี่นั้นเรียบเนียนและสวยงามได้แล้ว ส่วนไพเปอร์ที่ไม่เคยนอนลงในอ่างอาบน้ำได้ทั้งตัว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราจะต้องใช้โฟมโกนขนเยอะๆเลยสำหรับขาที่ยาวขนาดนี้นะ เรียกได้ว่าเยอะสุดๆเลยล่ะ อ้าวว่าแต่มีดโกนหนวดอยู่ที่ไหนซะล่ะโธ่แย่จัง ฉันเอื้อมไม่ถึงตาตุ่มเลยอะ มันไกลเกินไปอะดิอ่านึกออกละ ไม้เซลฟี่ทำประโยชน์ได้มากกว่าแค่ถ่ายรูปตัวเองนะ แถมมันยังใช้โกนขนขาได้ด้วยล่ะ วันนี้เวรใครทำความสะอาดกระดานฮะ เชิญเลยเคอรี่ โห ฉันทำความสะอาดกระดานใหญ่ยักษ์อันนี้คนเดียวไม่ไหวหรอก คงต้องใช้ไม้ถูพื้นช่วยแล้วล่ะ เคอรี่กำลังทำอะไรอยู่น่ะโธ่น่าสงสารจัง ทั้งวันยังไม่เสร็จแน่แบบนี้ ให้ฉันช่วยไหมอ่ะฮะ ดีเลยจ้ะ ช่วยหน่อยจีนะ ขอบคุณมากเลยนะไพเปอร์ ด้วยความยินดีจ้า ว่าแต่ฉันควรจะถ่ายเซลฟี่สวยๆยังไงนะ มันไม่ได้ผลเลย อุ๊ย นั่นอะไรน่ะแวบๆ ฉันก็น่าจะลองแบบนั้นบ้างนะ ว่ามา โอ้ยตายเหอะ ยิ่งแย่กว่าเดิมเอง ไพเปอร์ถ่ายเซลฟี่ได้ดีกว่าเคอร์ลี่เสมอ ว้ายมองไม่เห็นฉันด้วยซ้ำงั้นขอให้เธอช่วยก็แล้วกัน <laughs> ได้สิได้เลย การถ่ายรูปก็เป็นไปด้วยดีและสองสาวก็มีความสุข happy ดีนะ ฉันกำลังจะไปปาร์ตี้เธอยังโตไม่พอเลยนะอีกสักสองสามปีค่อยกลับมาใหม่ละกันนะแม่สาวน้อยโอ้ยอีกแล้วเหรอ สวัสดีค่ะขอฉันเข้าไปหน่อยได้ไหมว้าวว้าวเชิญเข้าไปได้เลยครับ อะแต่ว่าไพเปอร์ไม่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะ เย้เราหลอกเขาได้สำเร็จ เคอร์ลี่นะนั่งสบายสุดๆเลยล่ะที่โรงหนังอะแต่ว่าส่วนไพเปอร์นั้นมักจะมีปัญหาตลอด หอยฉันไม่มีที่วางขาทำไมเก้าอี้มันถึงได้เล็กขนาดนี้นะฮะนี่เลิกเตะฉันสักทีได้ไหมแบบนี้แหละเขายังชั่วหน่อยหวังว่าฉันคงไม่ได้รบกวนใครเขาหรอกนะ ฉันมีคุณสมบัติพร้อมที่จะชนะฉันฝึกฝนมาตั้งเนิ่นนาน มันจะต้องไม่สูญเปล่าเซลุยกันเลย ว้ายแย่แล้วอืมเกือบจะหยิบได้อยู่แล้วเชียวกุญแจก็มาดันอยู่สูงเกินไปซะงั้นเลดลี่จ๋าช่วยหยิบกุญแจลงมาจากฉันให้หน่อยได้ไหมได้ได้สิ เลลี่ระวังแน่แน่ฉันจะสาดน้ำใส่เธอ <laughs> ตลกจังเมเบิลฉันก็สาดน้ำใส่เธอได้เหมือนกันแหละว้าวอย่างกับน้ำตกแน่เนาะว่ามา ฉันกำลังถ่ายรูปที่ขายาวเรียวงามของฉันรูปภาพออกมาสวยสุดๆเลยอะ ขาของฉันดูยาวเฟี้ยว perfect สุดๆและนี่ก็คือเคล็ดลับของการที่มีขายาวๆของเธอเรียบร้อยแล้วจ้ะขอบใจมากนะขาของเธอเหมาะกับฉันมากเลยจ้ะนี่นะค่าจ้างของเธอตามที่สัญญาเอาไว้ไงอาทิตย์หน้าฉันก็จะยืมขาของเธออีกนะโอเคไหม โอ้ยอย่านะอย่าได้โปรดอย่ากินฉันเลยสัตว์ประหลาดอย่ากินฉันนะพัฟฟี่นั่งลงเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าทำให้เพื่อนบ้านของฉันกลัวสิ ฟอร์เต้นรำกำลังลุกเป็นไฟทุกคนก็มารวมตัวกันที่นี่ และแล้วก็ถึงเวลาของการเต้นรำของคนขาสั้นเธอกำลังเต้นเบรกแดนซ์ด้วยขาสั้นๆของเธอ ว้าวเยี่ยมมากเยี่ยมมากเธอเจ๋งจริงๆเลยอะเต้นต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะแม่สาวน้อย ว้าวฉันคือดาวเด่นบนฟลอร์เต้นรำเจนน่าถึงตาเธอแล้วเอาเลยเอาเลยแสดงให้เราดูหน่อยสิว่าเธอน่ะทำอะไรได้บ้าง เจนน่าก็สามารถเต้นเบรกแดนซ์ได้ด้วยขายาวๆเฟี้ยวของเธอเหมือนกันแต่มันก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เอาเอาพวกเธอเป็นอะไรหรือเปล่า อุ๊บอุ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันชอบคาราโอเกะสุดๆเลยลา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  สายไมโครโฟนทำไมถึงได้ยาวขนาดนี้ล่ะ ช่วยด้วย มันพันขาฉัน โอ๊ย ทำไมถึงได้ทำสายไม้สั้นขนาดนี้นะ ฉันร้องไม่ถนัดเลยอะ ทำให้มันสูงกว่านี้ไม่ได้เลยเหรอ อ้ายาย ฉันทำสายหลุดซะแล้ว ความท้าทายแบบสมัยก่อนนั้นเจ๋งสุดยอด ในที่สุดโรซี่ก็คิดที่จะเปิดขวดด้วยการเตะ ก็มีปัญหาอยู่อย่างเดียว ขาของเธอมันด้านสั้นเกินไป มามา เดี๋ยวฉันจะทำให้เธอดูเอง มันง่ายจะตายไปไม่จะยากเลย อายาย เอาเป็นว่านี่คือการท้าทายแบบใหม่ก็แล้วกันเนาะ คนที่มีขาสั้นกับคนที่มีขายาวจะต้องใช้อุปกรณ์ในยิมที่แตกต่างกัน เฮนนี่เธอจ๋า ฉันขอยืมสายอิลาสติกหน่อยได้ไหมอ่ะฮะ ได้สิ เพิ่นว่าฉันก็มีอยู่สายหนึ่งนะ แต่สำหรับนักกีฬาที่สูงปี๊ด อิลาสติกเส้นนี้ดูเหมือนสายรัดข้อมือซะมากกว่า เนี่ยนะ เล็กจัง ฉันคงต้องออกกำลังกายนิ้วซะละมั้งเนี่ย ที่ไนท์คลับน่ะเต็มไปด้วยคนตัวสูงๆ โอ้โห สูงอย่างกับยักษ์แน่เนาะ ทำเอาคนขาสั้นๆรู้สึกเขินเลยนะเนี่ย ฮัลโหล โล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  ไททัน โอ้ ดู baby พวกนี้สิ ดูอย่างกับลูกแมวแน่ <laughs> มันเหมือนกับฮอบบิทเป๊ะเลย ไซส์พกพาสะดวกสบายสุดๆเลยนะเนี่ย ว้าว นี่มันไม่ใช่คำชมที่ฉันอยากจะได้ยินเลยสักนิด ขายาวคือของขวัญจากธรรมชาติ แต่เดี๋ยวนะ มันคือของขวัญจากการตัดต่อวิดีโอต่างหากเล่า ฉันหาหมอเสร็จละ ทีนี้ก็ถอดถุงคลุมเท้าออกได้แล้ว คุณคะ ขอถุงคลุมรองเท้าของคุณนะคะ พนักงานทำความสะอาดขาสั้นคนนี้ ใช้ถุงคลุมรองเท้าขนาดใหญ่เป็นถุงขยะ ลดขยะ ใช้ซ้ำ รีไซเคิลได้อีกด้วย ฉันกับเพื่อนไปที่ร้านเสริมสวยเพื่อทำสปาเท้าด้วยปลา ฉันรู้สึกดีแล้วก็ผ่อนคลายสุดๆเลยล่ะ ขาที่แสนยาวของฉันรู้สึกสบายสุดๆ อุ้ย ดูสิ ปลาตัวเล็กๆพวกนี้น่ารักจังเลยเนอะ เอาเลยจ้า เจ้าปลาจ๋า กินผิวหนังที่ตายแล้วบนเท้าของฉันเลยจ้า แต่สำหรับเพื่อนคนที่มีขาสั้นของฉัน ขบวนการนี้ดูแตกต่างออกไปมาก ว้ายตายแล้ว มันใช่ปลาปิรันย่าหรือเปล่าเนี่ย พวกมันอยากจะกัดขาของฉันให้ขาด ฝันไปเถอะยาฉันไม่ยกเท้าให้พวกแกหรอกนะจะบอกให้ เลดลี่ หลับตาสิ ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอแน่ ก็เค้กก้อนใหญ่ๆสำหรับเพื่อนตัวใหญ่ของฉันไง อะไรกันเนี่ย คัพเค้กก้อนเล็กจัง นี่น่ะเหรอเรียกว่าเซอร์ไพรส์แต่ก็ขอบใจมากนะ เมเบิลนี่ฉันแบ่งให้เธอจ้า อันนี้รับไปสิ ว้าวว้าวแคลอรี่เยอะจัง เค้กก้อนใหญ่ก้อนนี้เยอะไปสำหรับฉัน คุณชอบวิดีโอของเราหรือเปล่า คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะว่า คุณชอบใครมากที่สุดหรอ ไฮเปอร์หรือว่าเคอรี่กันละจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของพวกเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ